เรื่องแรกจริงๆแล้วตั้งหลักมาไม่อยากพูดเลยนะเรื่องจริง เพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมันทุเลาไปด้วยกาลเวลา คนเราต้องมีเหตุผล และมีหลักการของตัวเอง อืมเรื่องการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์ <coughs> อ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์คือเป็นการทำตามข้อตกลงผลประโยชน์ต่างตอบแทน นะครับแล้วผมอธิบายตรงๆชัดๆเลยว่า <coughs> เราทำงานเต็มความสามารถของเราแล้ว ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าว่า สิ่งที่มันถาโถมและทุกข์หนัก มันเข้ามาในชีวิตของผมของบริษัทและของนางงามทุกๆคน เคสสุดท้าย ตีซะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับเคสสุดท้ายคือปีโกโก้ที่ไปเดินแฟชั่นโชว์ชุดประจำชาติประมาณเกือบยี่สิบคน <coughs> ไปเดินแล้วเนี่ย ทุกคน ทนทุกข์ทรมานมาก ไม่มีห้องแต่งตัว ไม่มีห้องแต่งหน้า ต้องไปตามซอก ไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องไปในห้องน้ำไม่มีอาหาร พี่เลี้ยงทุกอย่างหมายถึงว่า เอ อาร์ ของผม เครียดมาก แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ลำบากมากกับน้องทุกคนในการทำงานแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเสมอ นะฮะจนจนเหมือนกับว่า ได้รับความลำบากเหลือเกินแต่ถามว่าลำบากแล้วทำงานได้ไหมมันก็คงทำได้ นะฮะแต่ว่ามันได้รับการดูแลแบบนี้จริงๆนะครับ ผู้หญิงยี่สิบคน กับช่างแต่งหน้าอีกไม่รู้เท่าไหร่คอสตูมอีกและชุดประจำชาติที่ต้องการเอาไปโชว์ และการไปโชว์ครั้งนั้นก็เป็นอยู่ในแพ็คที่เป็น complimentary เราทำงานเต็มความสามารถนะครับ แต่ว่าเราไม่ไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกซึ่งมันก็ลำบากแต่ถามว่าโกรธไหม ก็แค่สงสัยแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย จน น้องๆหรือทีม เอ อาร์ หรือที่บริษัทเขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าพอก่อน คือมันมันหลายครั้งนะอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับ
เด็กศิลปินคุณมางานดิฉันมีงานทุกปี ที่มากันแบบว่าเป็นหลายพันคนคือ เจ เค Mega Showcase นะคะ ศิลปินของคุณเนี่ยมาเนี่ยคือนางงามทั้งหลายเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ปีที่แล้วปีเดียวที่ไม่ได้จัดติดโควิดใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นว่าไอปี Diamond Gold นะคะ Diamond Blue Diamond Pink คือศิลปินมาหมด บอกว่าถูกต้อนรับไม่ดี เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วคนอื่นคือไม่กล้าใช้งานศิลปินคุณหมดเพราะเขาจะคิดว่าเรื่องมาก ดิฉันขอแนะนำว่าเรื่องนี้ไม่ควรพูดเลยเพราะเราก็ดูแลศิลปินทุกเบอร์เหมือนกันหมดแหละ จะเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์ไหนมาก็แล้วแต่ใหญ่กว่าบรรดานางงามด้วยเราก็คิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน แต่ห้องมันมีแค่เท่านั้น ไปใช้ที่ King Power หรือว่าอักษราเธียเตอร์ก็มีอยู่แค่เท่านั้นค่ะ จะตัวใหญ่ตัวเล็กมันมีอยู่แค่เท่านั้นน่ะ จะ complain ยังไงแล้วเราจะไปทำอะไรให้คุณได้อะกับทุกคนน่ะ ในเมื่อคนมาเป็นพัน ศิลปิน สี่สิบห้าสิบ คน ก็พยายามบรรจุห้องแต่ละห้องไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ควรเอามาคุยเลยค่ะ เพราะจะทำให้ลูกค้าทุกคนคิดว่าคุณเรื่องมาก แล้วต่อไปก็ไม่อยากจะจ้างศิลปินในสังกัดคุณเลย เราร่วมกันทำมาหากิน ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันดูเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง จะพูดไปทำไม เอาจริงๆแล้วนี่คือข้อที่สี่ ซึ่งข้อทั้งข้อที่สามข้อที่สี่เนี่ยแอนดูมองว่าโดยหลักการที่มาและเหตุผลของการเป็นบริษัท และการทำงานด้วยกันทั้งคู่ ถ้าคุณติดใจเรื่องพวกนี้ แล้วไปมีผลนะคะต่อข้อที่สองคือพูดเกี่ยวกับกระแสของแอนแล้วขึ้นมาแบนเนี่ยซึ่งแอนไม่แน่ใจว่าเกิดจากตรงนี้หรือเปล่า คือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า get personal คือไม่พอใจกับสิ่งที่บริษัทมหาชนอย่างเรามันมีกฎเกณฑ์ กับการที่เราจัดอีเวนต์แล้วมันก็มีเท่าที่เห็นที่จะสามารถทำได้ ไม่สามารถที่จะ treat ใครเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ได้มากกว่านี้หรอกค่ะนะคะ เจ้าของงานก็ให้เกียรติทุกคนเต็มกำลังแล้วค่ะ เท่าที่จะทำได้ ช่วยกันถ่อมเนื้อถ่อมตัวกัน แล้วก็คือให้งานลูกค้าก็ผ่านพ้นไปดีกว่า ดีกว่ามานั่งคิดว่าทำไมต้องมาดูเอ่อทำไมไม่มีดูแลให้ฉันขนาดนั้นขนาดนี้ ศิลปินเบอร์ใหญ่กว่านั้นก็ไม่มีใครพูด เพราะฉะนั้นอันนี้จึงดิฉันจึงขอฝากเอาไว้ว่าข้อสามกับข้อสี่เนี่ยไม่ควรพูดเลยด้วยซ้ำเรื่องของลูกค้า มันเป็นการร่วมมือกัน แล้วก็คือว่า service ของคุณแล้วเราเป็นลูกค้าคุณ ไม่ควรจะต้องเอามาพูดให้กับใครฟัง เพราะเขาจะเข้าใจผิดและเขาจะถอนสปอนเซอร์คุณหมด เพราะเขากลัวคุณจะขึ้นมาพูดอะไรอีก พอเวลาคุณไม่พอใจเรื่องอะไร ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ควรต้องเป็น แล้วมันก็เป็นตามข้อจำกัดและขอบเขตที่มันต้องเป็น เพราะมันก็มีแค่เท่านั้น
ที่ผมจะพูดขออนุญาตพูดถึงเรื่องพอดีว่าแท็กมาเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์หรือการมีบุญคุณตอบไปแล้วนะครับบุญคุณการเป็นผู้สนับสนุนคือเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คืออันนี้ผมพูดถึงเรื่องทั่วไปแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดใครเป็นสปอนเซอร์คุณแล้วจ่ายเงินช้าตลอดแล้วจ่ายเงินช้าแบบช้ามากๆทวงแล้วทวงอีกแล้วไม่จ่ายแล้วช้ามากทุกครั้งนะครับคุณจะรู้สึกเหนื่อยและล้าไหมและก็สิ่งที่ผมพูดมันมีหลักฐานและหลักการชัดเจน
อืมจุดจุดยืนที่พี่ณวัฒน์ออก
ผมมีวันวางอินวอยวันที่ได้เงินจนสายป่านเส้นสุดท้ายผมขาดเมื่อปี เมื่อปีหกหนึ่ง นะฮะปีหกหนึ่ง
เพราะอะไรคะพี่โท
ปีที่โกโก้ครับปีที่โกโก้ได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าบริษัทผมเตรียมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ผมบริษัทผมก็มี policy ค่อนข้างสูง เรื่องของการยกหนี้ข้ามปี นะครับเพราะเนื่องจากมันจะเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ดีแล้วเราต้องตัดเป็น ถ้าเกิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันต้องไปทำระบบอ่า financial อีกแบบหนึ่งมันจะต้องถูกตัดเหมือนเหมือนตัด เค พี ไอ ตัดที่แบบเราทำงานแย่ เราไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องได้รับการอบรมจากบริษัทในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่สุด แต่ฝ่าย commercial แล้วก็บริษัทที่ปรึกษาในการพาเข้าตลาด บอกว่าให้ยุติ การ ค้าการขายโฆษณาให้กับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าคนมองว่าเอาเรื่อง
ก็คือตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมครับผม
ก็คือไม่ฮะเราได้เงินครบแล้ว แต่เพียงแค่ว่า มันข้ามปี การที่เรา การที่เราทำงานไปนานแสนนาน ทำทุกอย่างให้หมดแล้วจะลำบากแค่ไหนก็ทำหมดแล้ว แต่ว่าการตามเงินเจ้าหน้าที่ทุกคนตาม เต็มความสามารถแล้วไม่ได้
อันนี้คือเจ็ดเทปเจ็ด rate เลยไหมครับ
ผมก็
rate เจ็ดครั้งเลยไหมครับ
ผม ผมก็ผมก็ต้องตามตลอด
อ่า
จนในที่สุดเนี่ย โชคดีที่ผมยังมีแชทอยู่
อ่าฮะ
แชทยังอยู่ในมือถือผมแล้วก็แคปไว้หมดแล้วว่า dialogue อะไรบ้างที่เราคุยกัน แล้ววันที่เรา deadline คืออีกปีหนึ่ง แล้วก็ ข้ามไปอีกเดือนหนึ่งมีหลักฐานหมดผมไม่รู้ว่าเจ้านายจะรู้หรือเปล่าแต่ทุกครั้งเด็กจะบอกว่า เจ้านายยังไม่สะดวกที่จะเซ็นเจ้านายยังไม่เข้า
อืม
ซึ่งผมก็เคยถามว่ามันจะครึ่งปีแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมขออธิบายเรื่องของการบอกว่าถ้าใครสักคนหนึ่ง บอกว่า เคยมีบุญคุณ ผมบอกเลยว่าการทำการทำงานแล้วมีผู้สนับสนุนถือเป็นสัญญาต่างตอบแทน แล้วผมทำงานเต็มความสามารถไปแล้ว นะฮะและสิ่งที่เราไม่ได้ไปต่อด้วยกัน ผมเป็นคนเลือก เพราะว่าครั้งสุดท้ายถึงแม้จะยังไม่ วันนั้นที่ยังไม่จ่ายอยู่ในไลน์
อืม
ยังมีการบอกให้ผมส่งสัญญาเอาเหมือนปีที่แล้วมาให้ แล้วขอชุดเพิ่มเป็นสี่สิบ แล้วจะรีบเซ็นด่วน ผมก็นิ่งเงียบ แล้วผมก็ไม่ติดต่อเพราะผมก็เป็นคนโทรไปบอกกับผู้ช่วยว่า ไม่แล้วครับไม่ไหว นะฮะอันนี้เรื่องจริงทั้งหมดครับแต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าของบริษัทจะทราบไหม ผมไม่รู้จริงๆนะครับ อาจจะเป็นความบกพร่องของเด็กก็ได้ที่ทำงานล่าช้าตลอดเวลาแบบนี้
มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อันนี้ไม่ได้ออกมาทวงนะครับผมได้ครบแล้วนะครับไม่เกี่ยวกันนะฮะเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าการอธิบายเพื่อให้คนอย่าเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนเนรคุณ
อืม
ว่าได้สปอนเซอร์มาจากใครแล้ว
มาแชร์
อ้าว แล้วเราไม่รู้สึกสำนึกในบุญคุณ แล้วมาว่าเขา มันแยกกันนะครับการจะเป็นสปอนเซอร์หรือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อยู่ที่สัญญาต่างตอบแทนอยู่ที่ policy ของทางบริษัทคู่ค้าและทางบริษัทผมบริษัทผมมี policy ที่รับไม่ได้แล้ว กับการ ที่จะต้องยกหนี้ข้ามปี ครั้งสุดท้ายยกหนี้ข้ามปีกลายเป็นว่าเวลาเราปิดบัญชีในในปีนั้นก็กลายเป็นปัญหาเล็กๆถึงแม้เงินมันจะเป็นแค่โอ้โหมันไม่ได้เยอะล้านนะฮะมันไม่ได้เยอะแต่ว่าอย่าลืมว่า ซีเรียสกับการที่เราจะเข้าสู่มหาชน นะฮะ เค พี ไอ สักนิดเดียวเราก็จะมีปัญหาแล้วเราต้องเลื่อนอีกเป็นปีครับ
อย่างเมื่อเช้าที่เขาโพสต์เรารู้สึกอะไรคำว่าอกตัญญูต่อลูกค้าครับ
อย่างสิ่งที่เขาโพสต์
ก็นี่ไงผมอธิบายไปแล้ว นะครับผมอธิบายไปหมดแล้วนี่คือความจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้โกรธด้วยหลังจากวันนั้นที่เคลียร์มาหมดแล้ว ก็ไม่ได้โกรธ
แล้วมีได้คุยกันไหมครับหลังจากหมด ปีนั้น
ไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้ร่วมงานกันอีกเลย
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยครับเพราะว่ามันเป็น policy ของที่บริษัทบอกให้ยุติ บริษัทคู่ค้าบางประเภทเพื่อจะนำพาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ปลอดภัยครับ
อย่างสิ่งที่เขาโพสต์นะคะเหมือนกับว่าเขา
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาผิดนะครับมันแค่ดีเลย์หรือมันอาจจะ ตัวผู้บริหารอาจจะไม่ทราบก็ได้
การสื่อสาร
ผมไม่รู้แต่มันเป็นแบบนี้ตลอดแล้วมันเป็นนานๆ
อืม
มันเป็นนานมากแล้วคนสุดท้ายที่ตามกันหมดแล้วไม่ได้ผมต้องเป็นคนตาม
งั้นถ้าถามในเรื่องส่วน
แล้วเวลาตามคนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เรื่องเรื่องส่วนตัวมีอะไรบาดหมางกันไหมคะพี่ณวัฒน์
เรื่องส่วนตัวเราได้คุยกันไหมครับได้ถ้าเจอคุณแอนนะหลังว่าตั้งแต่วันนั้นที่เขาจ่ายเงินครบแล้วมีคุยกันไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับ
ก็คือไม่ปฏิสัมพันธ์กันเลย
ไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนที่ตามตามผมพยายามตามอยู่ก็ไม่ได้ได้นั่นส่วนมากแล้วก็จะติดต่อกันไม่ได้แล้วก็ส่วนมากจะมีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ มามารับมารับแมสเสจแทน
เออกระบวนการนี้เขาต้องเข้าใจ การจ่ายเงินช้า เจ เค ไม่ได้จ่ายเงินช้านะคะ แล้วอุดหนุนคุณมาโดยตลอด แล้วถ้าจริงๆน่ะถ้าคุณไม่พอใจเขาจริงๆนะทำการค้ามาสี่ปีนะคือคุณเลิกตั้งแต่ปีที่หนึ่งแล้ว แต่เพราะบริษัทคุณเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะดิฉันต้องพูดแบบเปิดใจพยายามอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ทั้งบริษัทน่ะ มันมีคุณรันอยู่คนเดียวคือคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งเป็นพิธีกรเองทั้งจัดงานอีเวนต์ถึงแม้จะจ้าง outsource นะคะแต่เหมือนกับคนเดียวไปหมดทุกกระบวนการ การมาวางบิลเก็บตังค์อ่ะคุณผู้ชมและนักข่าวจะได้เข้าใจมันมีกระบวนการไม่ใช่เออคุณแอนผมทำงานจบเรียบร้อยแล้วนะเงิน มันไม่มีอย่างนี้บริษัททุกคนฟังให้เข้าใจให้เข้าใจอยู่ที่บ้าน เขามีวันวางบิล ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยคือเขาต้องมีสัญญากันก่อนโดยเฉพาะบริษัทมหาชนมีผู้ถือหุ้นมหาศาล เยอะแยะมากมายที่ฉันต้องดูแลในฐานะเป็นประธานบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องมาวางบิลบริษัทเด็กที่ฉันเนี่ยวันที่สี่กับวันที่ห้าในการวางบิล เลขเอกสารต้องครบและหลังจากนั้นก็คือว่ามารับเช็ควันที่ยี่สิบห้า ถ้าเอกสารไม่ครบพลาดอะไรไป สี่ห้า เดือนนี้คุณไม่ทันคุณต้องไปวางบิล สี่ห้า เดือนถัดไปค่ะคนทำงานฟังดิฉันเข้าใจแน่นอนฟังแอนเข้าใจแน่นอนด้วยเหตุด้วยผลเอกสารคุณไม่ครบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ต้องให้คุณมาวางบิลในเดือนถัดไปมันเป็นกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ ของบริษัทมหาชน นะถึงแม้คุณรู้ว่า หรือคุณอาจจะ เจ็บปวดว่าสายป่านคุณหมดแล้วซึ่งเราก็รู้คุณก็เพิ่งให้ข่าวไปเมื่อเช้า นะ เรามีเงินนิ่งๆเป็นพันล้านก็จริงคุณก็รู้แต่เราไม่สามารถปล่อยเงินให้คุณได้หากเอกสารคุณไม่ครบ แล้ว อย่างตัวดิฉันเองก็ไม่ใช่เจ้าของคนเดียวแล้วแต่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คนหนึ่ง นะคะมีทั้งคนต่างชาติมาถือมีทั้งตัวใหญ่ๆของประเทศไทยเป็นระดับมหาเศรษฐีท็อปๆของประเทศไทยมาถือบริษัท เจ เคน กฎเกณฑ์ต้องเป็นกฎเกณฑ์ค่ะถ้าอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องเข้าใจว่ามันมีวันวางบิล แล้วก็คือวันรับเช็ค ฉะนั้นเนี่ยเราหมุนเงินไม่ทันนะคุณนะก็ไม่ใช่ความโกรธแค้นที่จะมาบอกว่า ทำไมไม่เร่งเงินให้ผมได้ อย่างนั้นน่ะที่หลังอ่ะ ขอยืมเงินแอนส่วนตัวแอนยังสะดวกสักกว่า บอกเลย แอนสะดวก ไม่เป็นไรแต่บริษัทแอนทำให้ไม่ได้จริงๆนะคะ มันทำไม่ได้เพราะมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเก็บเป็นความเจ็บแค้นเลยค่ะว่า สายป่านผมแทบตาย แล้ว พอเวลาต้องเลื่อนนะคะ จากเดือนธันวาไปเป็นเดือนมกราคือข้ามปี ผมก็จะตายอยู่แล้วทำไมไม่ช่วยมันเป็นกฎเกณฑ์จริงๆ คุณนะ แต่ถ้าที่หลังพูดเลยแล้วบอกว่า ส่วนตัวกันได้ personal loan ดิฉันจบนะ เพราะดิฉันก็ให้เพื่อนฝูง กันมาเยอะแล้วค่ะ ไม่มีปัญหาแต่ข้อนี้อย่าติดใจถือเป็นสาระเลยถ้าคุณจะเข้าบริษัทมหาชนคุณต้องเข้าใจกฎเกณฑ์และที่สำคัญเลยนะ ดิฉันเองก็จะมามาพูดเรื่องนี้ให้ทางสาธารณชนฟังว่าลูกค้าจ่ายเงินเป็นยังไงมีนิสัยเป็นยังไงเพราะทีลูกค้าอย่างดิฉันก็จะไม่มานั่งพูดเหมือนกันว่า เรตติ้งของคุณน่ะเวลาเราไปสัมภาษณ์ก็ไม่เห็นจะดีเลยดิฉันก็ไม่พูด ขายของดิฉันก็ไม่เห็นจะได้เลยศิลปินของคุณมาทำงาน ก็ อืมนะอย่างนั้นอย่างนี้เรายังไม่พูดออกสื่อเลย เพราะเราให้เกียรติ แล้วเรารู้ว่าคุณต้องทำมาหากินแล้วต้อง save หน้าคุณเอาไว้คือรักษาหน้าคุณเอาไว้คือคำว่า เรามีผลประโยชน์ร่วมกัน นะคะก็คือ มันหมายถึง นี่คือคำพูดของคุณณนะเรามีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างนั้นเนี่ยมันคือ investor ค่ะ คือการลงทุนร่วมกันคือการเป็น business partner นะคะ แต่สำหรับแอนแอนคือ customer แอนไม่ใช่ investor เขา เพราะฉะนั้นการเป็น customer คือผู้อุปการะคุณ คำว่ากตัญญูสำคัญมากค่ะที่ต้องมี แอนทำงานมาตั้งแต่กลับมาเมืองไทยเนี่ยคือยี่สิบสองปีแล้วปีนี้ นะคะ เรื่องของลูกค้านะคะ จะไม่พูดให้ใครฟังเลย เพราะทุกช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยซื้อของดิฉันหมดเลย ดิฉันจะไม่เอาเรื่องหนึ่งไปพูดให้คนหนึ่งฟัง หรือมาพูดให้สื่อมวลชนฟัง ยอดขายปีหนึ่ง ก็ไปเปิดดูกันเอาเองได้นะคะ ตั้งแต่เปิดบริษัทมาแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะครบ หนึ่งหมื่น ล้านละนะคะ รายรับเงินสดๆนะคะ ที่มีกองกองเอาไว้อยู่ก็เป็นพันล้าน ไปเปิดดูงบการเงินได้ใครๆก็รู้ แล้วก็คือทุกคนถือหุ้นกันอยู่ทั้งหลายๆคนเนี่ยนะคะ อยู่ในตลาดเซ็ตทุกคนก็ทราบกันดีอยู่ มันคือมารยาท นะคะ ทางการค้าที่เรานั้นต้องมีทัศนคติ ที่ดี ต่อ คน ที่อยู่รอบๆเรา แล้ว classify หรือว่าแบ่งแยกให้ชัดเจนว่าคนนี้คือ customer เขาเป็นคนให้เงินเรา ก็คือผู้อุปการะคุณเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้มีอุปการะคุณแล้วคือเราจ่ายไปหลายล้านบาทในช่วงระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันไปออกรายการไม่เคยฟรี นะคะ ก็คือว่าไปเจ็ดเทปเนี่ยนะคะ ทุกครั้งก็จ่ายเงินหมดแหละนะคะ แล้วก็คือที่สำคัญเลยก็คือว่าการจัดประกวดอะไรต่างๆ เราก็ไป แล้วก็ไปเป็นกรรมการนะคะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือการอุดหนุน นะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะ networking สำคัญมาก เลยอยากจะฝากเอาไว้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยจะคิดว่ามันเป็นการผลประโยชน์ที่ได้แล้วก็คือจบไปเป็นช่วงๆฉากๆ โดยที่ไม่คิดอะไร long term ระยะยาวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แอนมีปณิธานตั้งอยู่เสมอๆค่ะว่า เราอะคบกันวันนี้ถึงแม้ไม่ได้ทำงาน แต่วันหน้าก็อาจจะมีโอกาสในการกลับมาทำกัน ฉะนั้นเราจะไม่ตัดฉับ และเราก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนนี้หมดประโยชน์ละ ฉันจะทำอะไรกับเขาก็ได้ นะคะ ดิฉันจะรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาเป็นคนที่มีพระคุณ เขาเคยอุดหนุนเรา เขาเคยให้เงินเรา พนักงานเราอยู่ได้เพราะเขา ตัวเราครอบครัวเราอยู่ได้เพราะเขา จะมากจะน้อยเขาคือผู้มีอุปการะคุณ ไม่งั้นวันนี้เราขายคอนเทนต์ให้กับทุกช่องทีวีดิจิตอล ตลอดจนทุกสื่อมีเดียแพลตฟอร์มในประเทศไทย ปีหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านจะทำได้ยังไง ก็เพราะคำว่ามารยาทและการแยกแยะให้ออกว่าเขาคือผู้มีพระคุณ ความกตัญญูต้องมาค่ะ ฉะนั้นจะพูดง่ายๆ แล้วตัดฉับไปบอกว่า ก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้คำว่าเนรคุณไม่ได้ ก็คุณให้เงินผมแล้วผมก็ให้ของคุณ แล้วก็จบไป ก็หมายความว่า gratitude หรือความซาบซึ้ง มันหายไปไหน อันนี้เป็นเรื่องน่าตกใจ ที่คนทำธุรกิจกันเขาไม่ทำ เขาจะต้องมีความซาบซึ้งความประทับใจ และการเก็บสายสัมพันธ์ เอาไว้เพื่อต่อยอดในอนาคตไปเรื่อยๆ โดยต้องมอง long term ค่ะ ไกลๆว่าอนาคตมีโอกาสได้ทำงานกันอีก อย่า look down คืออย่าไปมองเขา นะคะว่าหมดประโยชน์ละ แล้วก็จบกันไป แล้วมันจะระยะยาวได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณก็บอกว่าคุณอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เนี่ยแหละคือข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องเปลี่ยน mindset คือความคิดนะคะ ให้ลึกซึ้งว่า long term มันคืออะไร